สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับชบอนนะครับกับเกม Dragon Ball Legends นะครับในคลิปนี้ก็จะมาเปิดกาชานะครับคลิปที่แล้วไม่ได้พูดเลยเลยครับคือนั่งอัดในมือถือนะครับเพราะว่ามันเป็น ไอ ดี ในมือถือเนาะอันนี้เป็น ไอ ดี ของในคอมนะครับก็ รู้สึกว่าดวงดีนะในคลิปที่แล้วอ่ะ ขนาดไม่ได้พูดแล้วนะแต่คลิปนี้นะครับผม หนึ่งพัน เพชรขึ้นเป็นตู้นะเกี่ยวกับอ่า Limited อะไรนะ Limited Legend Limited ปะใช่ปะเกี่ยวกับอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูหน้าตู้กันปะไปดูเลยดีกว่า คือ อ่านในมือถือหานี่ไม่เจอหาตู้ไม่เจอเว้ย โอเคตู้มันอยู่แค่ตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวดูดิ ticket มีอะไรเหลือให้เปิดป่ะน่าจะเปิดหมดแล้วมั้ง เพราะว่า ticket ฟรีเนี่ยเปิดแบบเปิดกระจายเลยโอเคน่าจะหมดแล้วแหละ นี่ตู้นี้ ก็ ไม่รู้นะตัวไหนดีบ้างแต่ไอ้รอบที่แล้วก็คือได้ตัวไอ้ limited ไปสามตัวนะก็ในใน ไอ ดี นี้อยากได้โกคูเบจิต้าตัวนี้มากเพราะว่ายังไม่มีนะครับผมไปเปิดเลยแล้วกัน ขอให้ดวงดีแล้วกันเนาะคือมันจะมีกี่วันวะหรือว่าเปิดได้ครั้งเดียว มาครั้งเดียวแบบการันตี sparking สิบตัวอะไรเงี้ย ก็ขอตัวที่ เก่งๆซะหน่อยนะนะครับ อู้เฮ้ย ไม่เคยได้อันนี้เลย แอนิเมชันเนี้ย อันนี้อัดในคอมนะครับไม่ได้อัดในมือถือนะอัดในมือถือขี้เกียจพูดนะอัดในคอมพูดได้นะ <laughs> จริงๆก็ไม่อยากพูดแหละเพราะว่าเจ็บคอมากๆเลย เออชนะด้วย จริงๆเห็นเขาว่าถ้ามันแพ้แล้วมีตัวอะไรมาโบลี่หรือเบจิต้ามาเงี้ยมันมันจะดีปะ ตัวใหม่ อยากได้ตัว limited อะ อุ้ยซาตาน อันนี้ fake out ใช่ไหมเขาเรียก fake out ปะ ปึ๊บ คลิปที่แล้วก็ได้แต่คนละโมเดลกัน สักตัวไหม limited โอ้โห สักตัวไหมเฮ้ยตัวนี้เท่จังเลย limited สักตัวไหมสักตัวไหมไม่มาเลยเหรอ ไม่มาเลยเหรอ เฮ้ย ไม่มาเลยท่านผู้ชม คลิปที่แล้วดูดดวงหมดแล้วแน่เลยเฮ้ยมาหนึ่งตัว อุ้ยโกคูแบ็ก โกคูแบ็กโรเซ่ ไม่รู้เก่งไหมนะคือไม่รู้เลยว่าเกมนี้ตัวอะไรเก่งไม่เก่งรู้แค่โกจิต้าตัวใหม่ที่ล่าสุดน่ะเก่ง นอกนั้นไม่รู้เลยเลย เรียบร้อยโกคูแบ็กตัวนี้ เหมือนจะมีแล้วแต่ไม่ใช่ ไอ ดี นี้ไป ไอ ดี ในมือถืออะ อ่าตัวละครดูตรงไหนวะ ต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยอะแต่จริงๆ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี หลักนะ แต่ว่า ด้วยความที่วันวันนั้นมันเข้าไม่ได้นะครับก็เลยไปล็อกอินใหม่และ ไอ ดี ในมือถือแม่งของแม่งดีกว่า ไอ ดี นี้เยอะเลยน่ะท่านผู้ชม ไอ ดี นี้ผมมีตัว limited เท่ากับมีสองตัว เท่ากับเท่ากับได้แก๊งโกคูแบ็กมาสองตัวเลยตัว limited แล้วก็ตัวไหนดีตัวไหนเก่งบ้าง ผมเห็นมีคนดูเล่นเกมนี้อยู่ในช่องผมอะ ตัวไหนดีตัวไหนเก่งบ้าง บอกหน่อยนะครับ แต่ผมคิดว่าอยากทำทีมไหมเนี่ย Future Saga น่ะ ใช่ไหมมันมันเป็นงี้ใช่ไหมจัดทีมแบบนี้ใช่ปะเอไหนวะโกคูแบ็กนี่ เกมนี้การ์ดโคตรสวยอะโอเค ไปละคลิปนี้ง่ายๆ สั้นๆ